ไม่ได้ตีพิมพ์แล้ว ก็เลยคิดว่าเอามารื้อแล้วก็พิมพ์ใหม่ แล้วก็หารูปมาเสริม แล้วก็ประสบความสำเร็จมาก แล้วก็เรื่องเจ้าชีวิตที่พ่อเขียนเช่นกัน แล้วก็เล่มอื่นๆนะฮะ เกี่ยวเกี่ยวกับปราสาทเขมรในประเทศไทยหลายเล่ม ก็เริ่มทำมันก็เริ่มไปได้ดี
ครับ
ก็เลยเอิ่มชอบทำหนังสือก็คงติดนิสัยจากพ่อนะฮะ
ครับ ซึ่งพระองค์จุลเขียนหนังสือสนุกมากครับ เกิดวังปารุสสนุก
ฮะ
สนุกมาก แล้วก็ผมเพิ่งทราบว่าท่านเขียนแบบหลายสิบเล่ม เยอะมาก
ใช่ใช่เยอะมากเขียนเรื่องประวัติศาสตร์ เขียนเรื่องนโปเลียน เขียนเรื่องเฟรเดริกมหาราช
ครับ
เขียนถึงบางคนที่เราอาจจะจำชื่อไม่ได้สมัยนี้แคทรีนมหาราช
ครับ
นะคะเอิ่มซึ่งซึ่งอันนี้ก็ไม่มีในตลาดแล้วหลายปี แต่ว่าท่านก็ภูมิใจว่าเช่นกันกับเราที่บอกว่าเออเรียนเก่งแล้วก็ดีใจ เพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่เราสร้างเองของพ่อก็เช่นกันนะฮะเพราะว่าเอ่อหนังสือเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่ แต่ในปรากฏว่าตลาดก็รับก็พิมพ์เป็นพันอ่ะนะฮะซึ่งสมัยนี้คนไม่ค่อยอ่านหนังสือแล้ว พอเราพิมพ์หนังสือทีก็จะเอ๊ะจะพิมพ์พันห้าหรือพันสองพันดีหรือพันเล่มเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ